ลุงลุงบอกหน่อยที่นี่กำจัดขยะเปียกยังไง
อ้าว ก็ใช้วิธี 3 ปอไงล่ะ
3 ปอ
3 ปอ
3 ปอ อยากรู้อะไรคือ 3 ปอ ขอเชิญทางนี้เลยครับ
3 ปีที่ผ่านมา โลกต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชากรโลกในทุกมิติ ทำให้พฤติกรรมการบริโภคและวัสดุเหลือใช้เปลี่ยนไป ทั้งประเภทและปริมาณ นำไปสู่การทบทวนวิธีการการบริหารจัดการขยะในท้องถิ่นแบบครบวงจร ให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไปมากกว่าเดิม และ BGC Economy Model ภายใต้โครงการการบริหารจัดการขยะแบบบูรณาการ ด้วยการบริหารจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมของชุมชน กว่า1ทศวรรษที่ผ่านมา ได้รับการตอบรับจากคนในชุมชนอย่างดี แต่ยังกล่าวไม่ได้ว่าเทศบาลตำบลครึ่งเป็นชุมชน Zero Waste เทศบาลตำบลครึ่งยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลขยะ เพื่อติดตามการคัดแยกขยะของครัวเรือนอย่างเข้มข้น วางระบบการจัดเก็บ คัดแยกประเภท และจัดหาที่ไปให้ขยะทั้ง 4 ประเภทจนถึงปลายทาง แต่ปรากฏว่าขยะเปียกยังคงปนเปื้อนขยะแห้ง สูงถึงร้อยละ 56.86 ของขยะทั้งหมด แม้จะมีระบบการจัดการขยะแบบครบวงจร ก็ยังคงมีขยะเปียกถูกส่งเข้าระบบกำจัดในปริมาณที่มาก จึงไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควร ด้วยข้อจำกัดทางลักษณะภูมิประเทศของเทศบาลตำบลครึ่ง ซึ่งมีที่ตั้งติดกับแม่น้ำอิง และโอบล้อมด้วยผืนป่าและภูเขาสูงชันตลอดแนว เทศบาลตำบลครึ่งจึงพัฒนาโครงการการบริหารจัดการขยะรูปแบบใหม่ โดยเน้นการแยกขยะเปียกออกจากขยะแห้ง ภายใต้โครงการ 3 ป นั่นคือ เปียกเป็นปุ๋ยนั่นเอง ระบบจัดการขยะเปียกหรือเศษอาหารที่เทศบาลตำบลครึ่งพัฒนาขึ้น มีความแตกต่างจากระบบจัดการขยะเปียกที่มีอยู่ในระบบปัจจุบัน ตอบโจทย์การแก้ปัญหาประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำเสวียน ทำถังหมักรักโลก และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในฤดูฝน ลดปัญหาขยะเปียกปนเปื้อนขยะแห้ง ตั้งแต่ครัวเรือน ให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไปมากกว่าเดิม ด้วยการสร้างองค์ความรู้การทำปุ๋ยหมักเศษอาหารแก่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ปุ๋ยหมักเศษอาหารของวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ให้เป็นที่ยอมรับของเกษตรกร กระตุ้นพฤติกรรมของประชาชนให้ลดการใช้สารเคมีในภาคการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ตำบลครึ่งก้าวสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรูปแบบใหม่ BGC Model หมุนเวียนขยะเปียกเปลี่ยนเป็นปุ๋ยเข้าสู่พื้นที่ สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจสีเขียว โดยมีเป้าหมายประชาชนตำบลครึ่ง 115 ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่ทั้งตำบล รวม 11 หมู่บ้าน ขั้นตอนการดำเนินการแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ถังเก็บขยะเศษอาหารในครัวเรือน ส่วนที่ 2 ระบบการเก็บขยะเปียก ส่วนที่ 3 ระบบการหมักเศษอาหาร ถังเก็บขยะเปียกในครัวเรือน ประกอบด้วยถัง 20 ลิตร มีชั้นยกเศษอาหารกับน้ำแกงภายในถัง เพื่อลดความชื้นให้เหมาะต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ หัวเชื้อหมัก เพื่อรักษาคุณภาพเศษอาหารในระหว่างรอการจัดเก็บ เก็บข้อมูลขยะเปียกทุก 7 วัน โดยเจ้าหน้าที่จัดเก็บขยะจะชั่งน้ำหนักขยะทุกครัวเรือน และบันทึกข้อมูลเข้าระบบแอปพลิเคชัน ทั้งเงินทั้งทอง และนำขยะเปียกไปทำเป็นปุ๋ยหมักต่อไป ทั้งนี้ผลแลบของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ระบุว่าผลผลิตปุ๋ยจากขยะเปียกนี้มีคุณภาพเกินค่ามาตรฐานของปุ๋ยอินทรีย์ตามประกาศกรมวิชาการเกษตรอีกด้วย ผลลัพธ์การดำเนินโครงการ 3 ป. 1. ประชาชนในตำบลครึ่งจำนวน 11 หมู่บ้าน มีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 85.45 2. ในปี 2565 สามารถนำขยะทุกประเภท ส่งต่อปลายทางได้อย่างถูกวิธี ลดปริมาณขยะเข้าสู่ระบบกำจัดของชุมชน ได้ถึงร้อยละ 70.74 ของขยะทั้งหมด 3. ขยะเปียกที่แยกได้ 27.75 ตันต่อปี สามารถเปลี่ยนเป็นปุ๋ยได้ 15.25 ตัน เปลี่ยนเป็นเงินมูลค่า 61,000 บาท และยังช่วยลดสารเคมีในแปลงเกษตร และแปลงผักสวนครัวของประชาชนในพื้นที่ เกิดความปลอดภัยทางอาหารอย่างยั่งยืน ทำให้ระบบการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร สามารถจัดการขยะทุกประเภทได้อย่างลงตัว จากความสำเร็จของโครงการทำให้หน่วยงานให้ความสนใจนำรูปแบบการจัดการขยะ แยกขยะเปียกออกแห้ง หรือขยะอินทรีย์ออกจากขยะทั่วไป เป็นแนวทางในการดำเนินการบริหารจัดการขยะ อาทิ เขื่อนชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โรงเรียนวัดครึ่งใต้วิทยา อีกทั้งยังได้รับความสนใจจากโรงเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานในพื้นที่เทศบาลตำบลครึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาศึกษาดูงานหลายคณะ และเมื่อปลายปี 2565 นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจราชการ และติดตามการบริหารจัดการขยะภายในชุมชน เป็นที่สนใจและพอใจในแนวทางการจัดการขยะเปียก จนประกาศมอบรางวัลให้แก่เทศบาลตำบลครึ่งเป็นกรณีพิเศษ เทศบาลตำบลครึ่งมีความภาคภูมิใจและยินดีอย่างยิ่งที่นวัตกรรมการจัดการขยะ 3 ป.เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อม และรักษาโลกใบนี้ ภายใต้การดำเนินงานเพื่อพัฒนาระบบการจัดการขยะที่ครบวงจร รวมทั้งเศรษฐกิจหมุนเวียน ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติสืบไป